สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Star Tarot 5445 นะคะ วันนี้เด็กเอ็นประจำที่แล้วนะคะ แต่เด็กเอ็นจะแบบง่วงนอนนิดนึงนะ วันนี้ปล่อยให้นอนนอกตู้นอกเขาจะมีตู้เลี้ยงกิ้งก่าโดยเฉพาะของเขานะ แต่ว่าวันนี้เห็นว่าน้องอยากจะออกมานอนข้างนอก วันนี้ก็เลยไปนอนอยู่ข้างๆเตียงนอนคุณแม่ ก็เลยแบบ พอขึ้นมาแล้วก็รู้สึกว่าลูกจ๋าตื่นได้แล้ว มาทำงานกันก่อนเนาะ ก็ขึ้นมาก็ค่ำแล้วนะคะมาเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานของใครคนนั้นที่คุณกำลังนึกถึงเลยเหมือนเดิมนะ เรื่องราวจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างช่างหัวมันนะคะ รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกๆคลิปเลย นะ แล้วก็ไม่เอาคลิปหนึ่งคลิปใดในช่องของเราไปตัดสินเรื่องส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่ง นะคะ ถ้าเรื่องราวมันไม่ตรงก็ไม่ต้องพยายามให้มันตรงเนาะ ก็เหมือนกับว่ามาฟังเป็นนิทานไปก็ได้อะไรดีๆเราก็เก็บเอาไว้ อะไรมันไม่ดีก็โยนทิ้งไปค่ะ ไม่ต้องเก็บเอาไว้ในใจ เนอะไม่ต้องเก็บไม่ต้องดึงดูดไม่ต้องเอาอะไรมาอะไรที่มันลบๆนะ หรือว่า มาดูเด็กเอ็นของเราก็ได้นะคะ บางทีก็ทำอะไรตลกๆให้ดูเนาะ วันนี้จะหาวอีกไหมเมื่อวานก็หาวเฮ้ยลูก มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ วันนี้จะใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ สำรับนี้ก็จะเป็นเนื้อเรื่องของนิทาน เหมือนกัน แต่ว่ายังไม่ได้เอามาทำเป็นซีรีส์เลยเนาะ ที่มีเป็นซีรีส์เนี่ยจะมีเป็น Wacky Tarot เพราะว่าเขาแปลเป็นไทยมาให้แล้ว ก็เลยง่ายดีเนาะ เดี๋ยวเอามาเล่าเป็นนิทานนะคะ ก็สนุกสนุกดี เดี๋ยวจะ เริ่มอัดคลิปแล้ว เดี๋ยวจะพยายาม ลงคลิป เนาะ จะได้แบบฟังเพลินๆกันนะ เวลาเหงาๆนะ ไม่อยากให้เหงา นะคะเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันเลยนะคะ ดูสิว่าอาการเป็นยังไงบ้าง แล้วก็เราก็ไม่รู้นะว่าเรากำลังเล่าเรื่องของใครเนาะ มันจะมีตรงนิดนึงไม่ตรงเลยอะไรแบบนี้ก็ไม่ต้องไปซีเรียสกับมันเนาะ พลังงานของคุณวันนี้นะ พลังงานของคุณวันนี้นะคะ เป็นเหมือนกับว่าเป็นคนที่เนาะ ถ้าในเรื่องของความรักเนี่ยต่อสู้ฟันฝ่ากับ อุปสรรคกันมานะ แล้วก็มันมีอะไรหลายๆอย่างที่อาจจะดูแล้วเนี่ยดูเผินๆแล้วเนี่ยไม่น่าจะเข้ากันได้ แต่ในที่สุดก็ มาคบมาคุยมาเจอกันจนได้ หรือบางคนเนี่ยเป็นคนที่ อยู่ห่างไกลกันมากเลย ไม่น่าเชื่อเลยอะว่าจะมาเจอกันนะ บางคนก็พบเจอกันนะ จากความสัมพันธ์นี้เนี่ยพบเจอกันโดยที่เราอะได้ไปหันหลังจบจากความสัมพันธ์สัมพันธ์หนึ่งมาที่มันรู้สึกแย่ที่สุดในชีวิต ไม่คิดว่าจะมีอะไรที่มันแย่ไปกว่านี้แล้ว แต่เมื่อพอปล่อยพลังงานนั้นไปเนี่ยกลับได้เจอคนใหม่ในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิมด้วยนะคะ หรือใครที่คิดว่ากำลัง คิดว่าโสดมานานแล้วยังไม่มีคู่อะไรแบบนี้นะก็เร็วๆนี้อาจจะมีใครสักคนนึงเนี่ยกำลังเดินทางเข้ามาเพื่อที่จะมอบความรักให้ก็ได้นะคะแล้วก็ ลองเปิดจิตเปิดใจดูนะคะบางทีรักครั้งใหม่เนี่ยมันอาจจะดีกว่าเดิมก็ได้นะคะหรือใครบางคนเนาะอาจจะเป็นการเริ่มต้นครั้งใหม่ด้วยการรักตัวเองนะมอบหัวใจดวงน้อยๆนี้ให้กับตัวเองนะไม่ทำให้ตัวเองต้องเจ็บปวด ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะอันนี้เป็นพลังงานของคุณโดยรวมเนาะในวันนี้นะคะ เอามาเดี๋ยวเรามาดูพลังงานฝั่งของคนที่คุณกำลังนึกถึงกันบ้างนะคะ อุ้ยไพ่กระโดด ไพ่กระเด็นออกมานะคะพลังงานฝั่งของเขานะ10ถ้วย อัศวินถือเหรียญใช่ไหม Nine of Coin Nine of Cup แล้วก็ Strength นะคะจะบอกว่าพลังงานของฝั่งของคุณที่คุณกำลังนึกถึงตอนนี้นะมันมีพลังงานของ ทั้งคนที่คุณอาจจะเคยอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวมาแล้ว เนาะหรือคนที่คุณกำลังคิดถึงอยู่เนี่ยแหละจริงๆแล้วคุณก็อยู่ด้วยกันมานั่นแหละแต่ว่าคุณอยากจะมาดูว่าตอนนี้เนี่ยเขาเป็นยังไงบ้างเขารู้สึกหรือเขาคิดยังไงอะไรแบบนี้เนาะจริงๆแล้วก็จะบอกว่าจริงๆอ่ะเขาก็ รู้สึกดีกับคุณนะเขารู้สึกว่าความสัมพันธ์ระหว่างเขาคุณเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่เรียบง่ายแล้วก็มั่นคงเนาะคุณดูแลเขาให้มีความสุขทั้งกายแล้วก็ใจ นะไม่ว่าจะบางคู่บางคนเนาะบางคู่เนาะอาจจะแบบมีฟาดฟันกันบ้างแต่ทุกอย่างก็ทะเลาะกันเพื่อเคลียร์ใจกันไม่ได้แบบทะเลาะกันเอาเป็นเอาตายอะไรแบบนี้นะซึ่งสุดท้ายเนี่ยมันก็อยู่ด้วยกันอย่างแบบ ดีแล้วก็มีความสุขนั่นแหละพลังงานวันนี้เนี่ยเหมือนกับว่าตัวเขาเองก็ไม่ได้อะไรมากมายเนาะก็มีความสุขกับชีวิตเหมือนกันนะกับการที่มีคนอยู่แล้วเขาก็รู้สึกดีมากๆด้วยเนาะคุณให้อิสระกับเขาคุณให้พื้นที่ส่วนตัวกับเขาเหมือนกันนะในพลังงานวันนี้นะคะ แล้วจะถามว่าจะมาเช็คอะไรล่ะอ้าวก็อาจจะแบบตอนนี้เขาคิดหรือรู้สึกยังไงเขาแอบไปทำอะไรไหมเขาอะไรอย่างนี้เนาะ นะพลังงานความคิดของคนนะ1นาทีก็คิดไปแล้ว108 พันเรื่องนะคะฝั่งของคุณเนาะ อ่ะ เนี่ยฝั่งของคุณนะสำหรับคุณเนี่ยความรักครั้งนี้ดูเหมือนกับว่าเป็นอะไรที่คุณก็รู้สึกมั่นอกมั่นใจมั่นคงนะมันเป็นความรักที่แบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป เนาะมันอาจจะมาจากเหตุการณ์ที่ผ่านมาอาจจะมาจาก ความที่เราอาจจะเคยเจ็บเสียใจมาจากความรักครั้งเก่าๆมา มันก็เลยถูกเอามาเป็นบทเรียนที่ทำให้เรียนรู้ในเรื่องของความรักเนาะ แล้วก็ทำให้รู้ว่า เราควรรักตัวเองให้มากๆก่อน เมื่อเราเห็นคุณค่าในตัวเองเนี่ย เราก็จะมีความรักดีๆเข้ามานะ แล้วก็ตอนเนี้ยคนที่คุณคบอยู่เนี่ย หรือคนที่คุณเนี่ยกำลัง จะพัฒนาไปในทางที่แบบจะเป็นครอบครัวกันหรืออะไรแบบเนี้ย คุณก็คิดว่าเขาเนี่ยแหละคือคนที่คุณเนี่ยพึ่งพาอาศัยได้ คุณเนี่ยสามารถไว้ใจแล้วก็มีอนาคตร่วมกันได้เนาะ มันมีทั้งการให้และการรับ ที่ต่างฝ่ายต่างก็ อยากจะให้แล้วก็อยากจะเป็นผู้ทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับที่ดีเนาะ เขาให้คุณมา10คุณก็ให้เขา10นะ ไม่ได้มันอาจจะไม่ได้เหมือนครั้งก่อนๆที่แบบเขาให้มา10บาทคุณให้เขาไปแล้วอีก100อะไรแบบนี้ แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าเหมือนมันไม่เติมเต็ม เหมือนมันแบบ การให้และการรับที่ไม่เท่ากันอะไรแบบนี้เหมือนกับน้อยใจด้อยค่าตัวเองนะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาก็เห็นคุณค่าในตัวคุณด้วยเนาะ ตัวคุณเองก็เห็นคุณค่าในตัวเอง รวมทั้งตัวเขาเนี่ยความสัมพันธ์นี้มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบเรียบง่ายอ่ะ ความสัมพันธ์คนเรียบง่ายแบบให้พื้นที่ระหว่างกันด้วยนะ เรามองว่าวันนี้พลังงาน energy เป็น energy ที่ดีเลยเนาะ ใครเข้ามาฟังเนี่ยอาจจะแบบ วันนี้จะเข้ามาฟังทำไมเนี่ยอิจฉาอะไรแบบนี้เฮ้ยไม่ต้องอิจฉาหรอก เดี๋ยวเรามาฟังแล้วก็มาดึงดูดพลังงานดีๆจากเพื่อนๆไปนะคะ เราก็จะได้เจอกับคนดีๆด้วยเนาะ ฝั่งของเขานะ ฝั่งของเขาเนี่ยเขาบอกว่า ตัวเขาเองนะมีความชัดเจนให้กับคุณ และเขาก็อยากจะถนอมรักษาดูแล ตัวคุณเนี่ยจริงๆเขาอาจจะรู้ด้วยแหละว่าคุณผ่านอะไรมาเนาะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายเนาะผ่านความเจ็บปวดผ่านความเสียใจมาผ่านความไม่ชัดเจนต่างๆนานามาแต่คนคนนี้มีความชัดเจนให้เนาะหรือบางทีเนี่ยเขาอาจจะแบบเป็นคนที่แบบพูดหรือทำอะไรที่มันแบบ อาจจะเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนอาจจะพูดจาแบบชอบพูดเหน็บแนมอะไรนิดนึงแต่ก็ไม่ถึงกับขั้นทำร้ายจิตใจนะเขาก็แบบ พูดอะไรในเชิงเปรียบเทียบอะไรแบบนี้มีบ้างนะอาจจะมีปะทะคารมบ้างอย่างที่เราบอกอะไรแต่มันก็ไม่ได้เป็นการ เถียงกันเพื่อจะแพ้ชนะเพื่อจะแบบฟาดฟันกันแต่ว่ามันเป็นการพูดคุยกันเพื่อที่จะ ทำความเข้าใจกันมากกว่านะเขาให้ความชัดเจนกับคุณได้เนาะเขาเป็นเหมือนอะไรที่เป็นพลังงานที่คุณอาจจะไปร้องขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาอยากได้คนที่ชัดเจนอยากได้คนที่ศีลเสมอกันนะซึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ประทานพรมาให้แล้วนะคะหรือใครที่กำลังรออยู่ลองสังเกตดูแล้วกันนะคนที่เข้ามาเนี่ยเขาก็จะแบบ หวงห่วงดุจดั่งแก้วตาดวงใจเขาอาจจะรู้พื้นหลังหรือว่าภูมิหลังของคุณมาด้วยว่าคุณเจ็บจากเรื่องอะไรมานะดังนั้นเนี่ยเขาก็จะเป็นคนที่เข้ามาเยียวยารักษาจิตใจนั่นแหละ นะคะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะมันใช้เวลานะคะทุกอย่างนะ มาฝั่งของคุณบ้างนะคะ ฝั่งของคุณนี่ไงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาจริงๆด้วยนะสิ่งที่คุณเป็นสิ่งที่คุณทำตอนนี้เนาะมันก็มีหลายๆเรื่องหลายๆราวหลายๆเรื่องหลายๆอย่างนะทั้งเรื่องความรักทั้งเรื่องของการเงินหรืออะไรต่างๆเนี่ยที่คุณอยากจะ เดินไปให้ถึงฝั่งฝันแล้วก็จะมีคนคนนี้นั่นแหละที่เป็นคนช่วยเหลือ เนาะเขาอาจจะเป็นคนที่ support อยู่เบื้องหลังก็ได้ชักใยอยู่เบื้องหลังคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัวเลยก็ได้เขาจะ support อะไรบางอย่างบางคนไปเปิดช่อง YouTube แล้วบางทีเนี่ยเขาเอา account อวตารมาเปย์คุณก็ได้มันซื้ออะไรนะมันซื้อ Super Thanks มันซื้อดาวซื้อเดลอะไรซื้ออะไรได้เนาะใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดนะ อะไรแบบนี้เขาจะ support คุณเบื้องหลังก็ได้โดยที่คุณก็ไม่รู้เอ๊ะใครเนาะเปย์ฉันอะไรแบบนี้นะก็มีเหมือนกันเนาะหรือบางคนเนี่ยที่เขาอาจจะแบบ มีเพื่อน หรือมีอะไรที่แบบ คุณอาจจะค้าขายออนไลน์ก็ได้ แล้วเขาก็มีเพื่อนมีอะไรเขาก็ช่วยบอกต่อช่วยขายของช่วยอะไรมา F กับแฟนฉันนะมา F กับคนรักของฉันนะอะไรแบบนี้เหมือนกันนะคุณได้คนรักที่ดีตามที่คุณปรารถนาตามที่คุณได้ ร้องขอแล้วเราก็เชื่อว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันมีสายสัญญาณหรือมันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณเนี่ยตื่นรู้ด้วยว่าเราจะดึงดูดเนี่ยคุณจะสามารถดึงดูดพลังงานหรือดึงดูดคนดีๆ energy ดีๆมายังไงนะคะแล้วก็ดูเหมือนกับว่าตัวคุณเองเนี่ยเนาะเป็น Nine of Coins เลยนะหาเงินเก่ง นะหาเงินเก่งอะไรก็เก่งนั่นแหละแต่เรื่องความรักที่ผ่านมามันอาจจะไม่ดีก็ได้ถ้าให้พูดตรงๆเนาะมันอาจจะแบบกลายเป็น10ดาบมาแล้วแต่มันผ่านพ้นไปแล้วเนาะในเฟสนั้นนะคะแล้วก็ในเฟสนี้เนี่ยคือเจอคนจริงจังแล้วเจอคนชัดเจนแล้วเจอคนช่วยเหลือสนับสนุนแล้วจะไม่เอาเลยเหรอถามจริงๆนะใช่ไหม เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน <laughs> เนาะวันนี้เจอแบบพลังงานดีชอบ ฝั่งของเขาเนี่ยเห็นไหมหนึ่งถ้วยโอ้โห The Star ก็มา โอ้ย The Hermit นะอันเนี้ยหน้าไพ่ใบเนี้ยเหมือนกับเป็นผู้พิทักษ์เลยอ่ะเขาว่า มีใจให้กับคุณเขารักคุณเขามาเพื่อแบบมอบความรัก ที่ดีที่สุดให้กับคุณนะคุณเนี่ยเจิดจรัสในใจเขาคุณเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวในดวงใจเขานั่นแหละเขาเนี่ย มันมีหลายๆเรื่องที่เขาเป็นห่วงคุณมันมีหลายๆอย่างที่เขาแบบแอบเป็นห่วงคุณอยู่เนาะบางทีเนี่ยรักนะแต่ไม่แสดงออกก็มีหรือในบางทีก็แบบแสดงออกบ้างอะไรบ้างอะไรแบบนี้ก็มีเหมือนกันแต่ว่าบางทีเนี่ยถ้าดูจากหน้าไพ่แล้วดูเหมือนกับว่าเขารักคุณอยากแสดงออกเหมือนกันแต่บางทีก็กลัวว่าคุณจะด่าเขาไหมอะไรแบบนี้เอ้ยมาคลั่งรักอะไรฉันมากมายไก่กองขนาดนี้รำคาญ บางคนก็มี energy แบบนั้นนะคะ จริงๆแล้วในใจลึกๆอ่ะคลั่งรักนะแล้วก็อยากจะเป็นคนดูแลคอยปกป้อง แล้วก็เขาเห็นคุณเนี่ยทำอะไรแบบบางคนเนี่ยเนาะอาจจะแบบไปเป็นอะไรอ่ะดาวสักอย่างหนึ่งดาวสื่อโซเชียลอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเขาก็แอบเปย์อยู่ข้างหลังก็ได้ใครจะไปรู้เห็นไหมนะเป็นผู้พิทักษ์ นะคะ ดีอะพลังงานวันนี้นะคะ มา ฝั่งของคุณนะคะ ฝั่งของคุณตอนนี้นะ ถ้ามีอาการปวดเมื่อยนะ ก็อย่าลืมไป ช่วงนี้อาจจะทำงานหนักเนาะ ปวดเมื่อย เส้นสายยึดก็ไปหาหมอนวดซะ หรือว่าไปหา นักกายภาพที่โรงพยาบาลก็ได้ค่ะ มันจะมีแผนกกายภาพอยู่นะคะ ก็ไปใช้บริการซักกายภาพเนี่ยเวลาที่คุณหมอเขาทำกายภาพให้มันจะเบากว่าที่เราไปนวดจับเส้นเนาะอันนี้เคยไปทำก็เลยรู้ ถ้าไปนวดจับเส้นนี่อาจจะโอ้ยร้องกรีดกรีดได้มันผีเข้าอะไรอย่างนี้นะคะ นะสำหรับบางคนนะที่อาจจะเครียดเรื่องการงาน ตอนนี้เนี่ย เพลาๆลงบ้างก็ได้นะ งานบางอย่างที่คุณยังยึดยังถือเอาไว้ คุณอาจจะคิดว่า ถ้าฉันไม่ทำมันแล้วใครจะทำถ้าฉันไม่ทำฉันไม่พยายามที่จะทำงานนี้มันจะไม่ดีหรอกบางทีปล่อยวางบ้าง ไว้ใจคนอื่นรอบข้างบ้างนะคะเขาอาจจะช่วยคุณได้เนาะค่อยๆฝึกคนรอบข้างนะคุณอาจจะมีลูกน้องบริวารอะไรแบบนี้ ค่อยๆฝึกเขาค่ะ ถ้าเราไม่ฝึกเขาวันนี้วันหน้าเขาก็จะทำอะไรไม่เป็นแล้วคนที่เหนื่อยก็คือตัวคุณเองนะคะแล้วก็ในเรื่องของความสัมพันธ์เนาะเหมือนกับหน้าไพ่จะไม่ค่อยได้บอกอะไรในเรื่องความสัมพันธ์มากสำหรับรอบนี้นะคะ รอบนี้เป็นความรู้สึกเกี่ยวกับ feeling เรื่องงานเรื่องสุขภาพมากกว่า นะคะ ก็จะอ่านตามนี้นะ เพราะว่า ฝั่งของเขาเนี่ยเขาก็รักคุณน่ะ แต่วันนี้คุณก็แค่อาจจะอยากจะ โดนน้องซันนี่ดึงดูดมาเท่านั้นเองนะ แล้วก็อยากจะแบบ มาฟังสนุกสนุกเท่านั้นเองนะคะ เพราะว่าหน้าไพ่ก็จะเป็นตัวละครในนิทานนะคะ ตัวเขาเองนะเขาก็อยากจะบอกคุณนั่นแหละว่า สิ่งอะไรที่มันค้างคาอยู่ในใจ อะไรที่มันเป็นเรื่องราว การทำงานที่มันสับสนวุ่นวายในใจเนาะหันหลังให้มันซะบ้างนะเขาอะ อยากจะช่วย support คุณอยู่แล้ว แค่คุณหันไปบอกเขา เขาก็พร้อมเปย์พร้อมอะไรให้ทุกอย่างนะพร้อมจะจัดการทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเคลียร์ง่ายที่สุดด้วยและที่สำคัญเนี่ยเขาอยากจะพาคุณไปเที่ยว อยากจะพาคุณไปเที่ยวไหนสักที่หนึ่ง หรือคุณลอง plan เอาไว้ในใจก็ได้ว่าคุณอยากจะไปไหนให้มันแบบสบายอกสบายใจแล้วเพราะว่าคุณมีเก้าดาบอยู่เนาะมันอาจจะมีเรื่องแบบ ไม่สบายอกไม่สบายใจถ้าไม่อยากไปเที่ยวก็ไปหาอะไรกินให้มันอร่อยๆก็ได้ทีการกินกินอะไรดีๆ กินอะไรที่เราชอบกับคนที่เราทำให้เรามีความสุขเนี่ย โอ้ยแป๊บๆเดี๋ยวก็ปัญหาก็หายไปแล้วเนาะ มา ฝั่งของคุณนะคะที่ Empress มีคนดูแลอยู่แล้วนะThe Empress Page of Swords แล้วก็ Nine of Wands Two of Wands โอเค ฝั่งของคุณเนาะยังไงแล้วเนี่ยคนคนนี้นะเขาก็ เห็นคุณเป็นคนสำคัญนะอยากจะเข้ามาดูแลปกป้องนะคะ เป็นองครักษ์เหมือนกับคุณเนี่ยเป็นนกน้อยๆเขาจะพร้อมที่จะแบบ เงื้อดาบฟาดฟันคนที่มารังแกคุณ นะคะเขาจะเป็นกำแพงคอยปกป้องหัวใจคุณเนาะแล้วก็ที่สำคัญก็คือไม่ว่าคุณจะเลือกทำอะไรสิ่งใดก็ตามเขาอาจจะคอย support แล้วก็สนับสนุนคุณ จนกว่าคุณจะประสบความสำเร็จ อันนี้แบบดีนะ มาไพ่หมดแล้วนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมา ดูว่าไพ่อยากจะแนะนำคุณอะไรบ้างเนาะ ว้ายไพ่หล่น มา ไม่รู้ว่าเล่าเรื่องของใครแต่ว่าน่ารักดีอะพลังงานวันนี้นะคะจริงๆแล้วอาจจะอยากมาดูแค่ อยากมาดูน้องซันนี่นอนเล่นใช่ไหมหรือว่าวันนี้น้องซันนี่จะหาวกี่ที นะแล้วก็ให้เพื่อนๆมา รับพลังงานดีๆไปนะคะไพ่อยากจะแนะนำอะไรเนาะไพ่จะแนะนำว่า มีอะไรบ้างล่ะ ราชาถือดาบ7ไม้เนาะราชาถือดาบ7ไม้2เหรียญ แล้วก็4ดาบนะคะถ้าในตอนนี้รู้สึกไม่สบายกายไม่สบายใจไพ่จะบอกให้คุณพักผ่อนก่อนเนาะคุณทำงานหนักเกินไปแล้วนะคุณอาจจะใช้ความเครียดคุณอาจจะใช้แรงงานแรงกายแรงใจลงแรงลงใจไปมากเกินไปแล้วนะแล้วก็หลายๆอย่างที่คุณคิดสับสนอยู่ในหัวตอนนี้บางทีมันอาจจะเอาความคิดออกไปไม่ได้แต่ค่อยๆค่อยๆละค่อยๆวางเนาะบางคนเนี่ยจะเป็นในเรื่องของ คิดวนเวียนอยู่ในหัว คุยโต้ตอบตัวเองอยู่ในสมองแล้วมันวางลงไม่ได้ นะบางทีอาจจะไปฟังในเรื่องของเสียงสั่งจิตก่อนนอนลองไป search ดูก็ได้ลอง search คำว่าก่อนนอนเนี่ยมันจะมีคลิปมาเต็มไปหมดเลยนะก็ลองดูว่าอันไหนที่เหมาะกับเรามันจะมีเสียงสั่งจิตบางประเภทค่ะที่ให้เราฟังไปเรื่อยๆแล้ว ความคิดของเรามันจะค่อยๆเป็นระบบแต่ว่าให้ฟังตอนช่วงก่อนนอนเพราะว่าตอนที่เรากำลังเคลิ้มๆกำลังจะหลับเนี่ย สมองที่เป็นส่วนของจิตใต้สำนึกของเรากำลังทำงานเพราะฉะนั้นเนี่ยณตอนนั้นเนี่ยมันจะอยู่ในคลื่นความถี่ที่เราสามารถจัดระเบียบสมองได้เนาะเราก็นอนหลับฝันดีสบาย ชีวิตก็จะสบายขึ้นเนาะแล้วก็มันจะเห็นแสงสว่างเห็นทางออกง่ายขึ้นน้องเดินหนีไปแล้วนะ มาเดี๋ยวเรามาดูไพ่ oracle กันไพ่ oracle เดี๋ยวจะบอกอะไร พันตา oracle นะคะ จับน้องมาก่อนขออนุญาตจับน้อง ลูกสาว น้องซันนี่ ช่องนี้ก็จะเป็นช่องที่มีเด็กเอ็นเป็น bearded dragon นะคะ น้องเป็น bearded dragon นะคะเผื่อพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ๆยังไม่รู้จักนะคะ เป็นกิ้งก่าทะเลทรายแต่ไม่ชอบทะเลทราย คือเขาอาจจะถูกเลี้ยงถูกพัฒนาโดย breeder ต่างๆมาเนาะก็เลยแบบทำให้เขาเนี่ยเสียสัญชาตญาณไปแล้ว <laughs> ประกอบกับว่าเราอะเลี้ยงกิ้งก่าแล้วก็ spoil เขาด้วยอ่ะอันนี้ใบนี้ตกมานะคะ คือเป็นคนที่ spoil สัตว์เลี้ยงมาก แต่ถ้าเป็นแบบเด็กๆ หรือเป็นลูกเป็นหลานนี่ก็ไม่ค่อย spoil นะเพราะว่าเราไม่อยากเจอคำว่าพ่อแม่รังแกฉันพี่ป้าน้าอารังแกฉันอะไรแบบนี้นะคะ เนาะลูกหลานเราเราสั่งสอนเองดีกว่าให้สังคมหรือคนอื่นมาสั่งสอนถูกไหมอ่ะมา ภาคภูมิใจบริวารความสำเร็จยุติธรรมนะคะอ่ะไพ่อยากจะบอกว่านะอะไรก็ตามที่คุณทำนะ มันเป็นความภาคภูมิใจของคุณอยู่แล้ว แต่ว่าลดในเรื่องของความเครียดนิดนึงนะคะ มันจะทำให้คุณเนี่ยไปสู่ความสำเร็จแล้วก็ให้ความยุติธรรมกับตัวเองบ้าง อยากกินอะไรก็กิน อยากรักใครก็รัก อยากบอกรักเขาก็บอกรักเขาไปเลย เขาอะ support ขนาดนี้แล้วไม่บอกรักให้เขาชื่นใจหน่อยเหรอแล้วก็เขาบอกว่าบริวารเนาะ น้องหมาน้องแมวหรือเด็กๆที่คุณเลี้ยงเอาไว้เนาะอาจจะให้โชคนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ น้องซันนี่เนาะหยิบ ลอตเตอรี่ให้ แบบนี้เหมือนกันนะคะ ก็ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกการกด Subscribe และแชร์ให้ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการความเอ็นดูน้องตัวน้อยๆนะคะ วันนี้น้องดิ้นน้องเดินไปเดินมาแล้วนะคะ ก็อยากให้ทุกๆคนมีความสุขมากๆนะคะ ขอให้สมหวังทุกเรื่อง แล้วก็รับแต่พลังงานดีๆไปนะคะ วันนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะพี่ๆ